รายการนี้ และน้องเหมียวลงมาเสิร์ฟครับโคราชขึ้นนำ20-16น้องเหมียวกัญญพัฒน์คุณมาเสิร์ฟ เหมียวเสิร์ฟปั่นลอยๆเก็บบอลแรกนี้เข้ามือเซตชมพู่ยกให้ไกลไหลหลังไปจ่าสลุตยาสับลูกนี้ยังเหี่ยวดูให้ไกลโอปอผลักบอลเข้าไปนุ่มนิ่มยังเหนียวอยู่ให้ไกลน้องโอ้โหเข้าฟางตบโดนบล็อกนุ่มนิ่มเกี่ยวได้ให้ไกลอีกหนึ่งดอกเข้าฟางซัดตัวเมียวคมโก ลูกนี้ตบคมๆไปเลยครับแม่ครับตบอย่างนี้ครับ ดรีกีทีมชาติอายุ19 ปีครับรอบ18 คนสุดท้ายครับแม่ครับถือว่าใช้ได้ครับสำหรับน้องข้าวฟ่างครับนิรารัตน์ศรีกุตา กาฬสินธุ์ตามมาครับ17-20 ในเซตที่3และหมายเลข8ลงไปเสิร์ฟครับน้องจ๋าสลุตยาจันจำปา เสิร์ฟปั่นลอยๆเข้ามาลูกนี้โอ้โห แม่เจ้าประคุณนะเสิร์ฟทิ้งเสิร์ฟขว้างไปเองนะครับสักขาวกาฬสินธุ์ครับเป็นทางด้านโคราชขึ้นนำ21-17 และหมายเลข8ครับ มาดูครับสาวน้อยหน้าตาคมๆครับตากลมๆ ขวัญนภัสนวลวันเสิร์ฟสวยๆปั่นมาออกไปอีกครับ วันนี้ขวัญนภัสนวลวันครับลูกเสิร์ฟไม่ทำงาน เป็นกาฬสินธุ์ครับไล่มาครับ18-21ครับยังมีโอกาส และหมายเลข9ลงไปเสิร์ฟครับเข้าฟ่างนิรารัตน์ศรีกุตาเสิร์ฟสวยหยดขึ้นมาอย่างไรชิดตะข่ายผลักมันเข้าไป อ้าว เป็นคะแนนของกาฬสินธุ์ครับไล่มาแล้วครับ19-21ในเซตที่3โอ้ครับโคราชกับกาฬสินธุ์ครับมันทั้ง3เซตเลยนะครับ และเข้าฟ่างเสิร์ฟต่อครับเอาครับกรรมการให้เป็นทางด้านกาฬสินธุ์ครับได้คะแนนแน่นอน และเข้าฟ่างเสิร์ฟครับนีรารัตน์ศรีกุตาเสิร์ฟ เก็บบอลแรกชิดตะข่ายโอปอตั้งมือเดียวไปมันก็ไปยังเกี่ยวได้น้ำเล่นโอ้โห แม่โลกนี้ครับ โคราชครับตกเป็นรองแล้วนะครับโดยสักครู่ครับแต่หมายเลข12ผลักบอลข้ามมานุ่มนิ่มพยายามเกี่ยวขึ้นมาครับแต่เป็นแต้มของโคราชขึ้นนำ22-19
ทีมจังหวัดกาฬสินธุ์
มีการเปลี่ยนตัวครับ
เปลี่ยนตัวหมายเลข12ออกหมายเลข2เข้า
และเอาเจ้าน้องเนยครับสุวรรณีเพชรสังหารลงมาครับสาวน้อยหน้าใสๆครับจากโรงเรียนสุรานารีวิทยาครับสาวน้อยจากโคราช สุวรรณีเสิร์ฟจี้มาสวยน้องไอเก็บบอลแรกนี้ให้ไกลน้องไอตั้งลำเล่นเองเลยโดนบล็อกเซฟเอามันทันไหมโยกมาไม่ข้ามแล้วปั่นมาเอาเฮ้ย แต้มสำคัญเลยครับเมื่อสักครู่ครับเป็นกาฬสินธุ์ครับจี้มา20-22 เอาละครับมาดูครับ คนนี้ครับอายุ25 ปีครับชื่อครูกุ้งครับดามฝนดอนหนงชา เอาดูครับน้ำฝนดอนหนงชาครับตั้งนโม3จดแล้วเสิร์ฟลอยๆปิ้นมารับบอลแรกดีโอปอไหลหลังมาให้ไกลโอ้โหเสียจังหวะไปหน่อย และน้องจ๋าเก็บได้ชมพู่ให้ไงบอลสั้นบอลสั้นไปหน่อย แม่ชมพู่เซตไม่ดีครับ3 เมตรยิงยาวๆน้องไอเก็บได้ ชมพู่ยกสูงเอาไงปังเดียวยังเซฟได้กาฬสินธุ์สู้ได้ดักยังไง ปังเดียวโอ้โหยังไงไม่ได้แล้ว โอ้โห สาวน้อยกาฬสินธุ์ครับหัวใจใหญ่กว่าตับแล้วตอนนี้ครับสู้ได้เด็ดขาดเหลือเกินครับไล่บี้มาแล้วครับ21-22แต้มสำคัญครับแต้มสำคัญทุกคะแนนแล้ว น้ำฝนดอนลงชาครับ ตั้งใจเสิร์ฟโอ้ย ความกดดันมันเกิดขึ้นได้ครับ pressure มาแล้วและเป็นโคราชครับขึ้นนำ23-22เป็นโคราชครับขึ้นแท่นแล้วและโอปอเสิร์ฟพิมพ์ชนกกระแสสม เสิร์ฟสวยๆออกลูกนี้ออกเยอะครับ โอ้โหถ้าลงเมื่อสักครู่นี้ โคราชได้เปรียบเยอะเลยนะครับแต่ตอนนี้ครับยังอยู่ครับกาฬสินธุ์ครับ มาชมกันต่อครับดารุณีจันทศรเสิร์ฟสวยๆลอยๆเข้ามาเก็บบอลแรกอย่างไรครับไม่ดีเท่าไหร่ครับโยกเข้าไปอ้าวไม่ทันแล้วครับอ้าว โอ้โห เอามาหน่อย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  มาหน่อยมาหน่อยมาหน่อยรู้ว่าเชียร์กาฬสินธุ์กันรู้ว่าเชียร์กาฬสินธุ์กันใช่ไหมโอ้โห สาวน้อยจากกาฬสินธุ์ครับ โอ้โห เอาแล้วครับยุ่งแล้วยุ่งเหมือนยุงตีกันแล้วตอนนี้23-23เอาแล้วดารุณีจันทศรครับชมพู่ ลอยลอยเข้ามาเอาครับเก็บเราแรกนี้ให้ใคร หัวเสาอ้าวตบเซฟได้ มา ใส่บอลครับไปก่อนครับให้ใครครับเอาน้องไอ้ตั้งได้ให้ใครปลายบอลกันตบบอลบล็อกโอ้ย เป็นโคราชครับได้ championship point โคราชได้ championship point ครับ24-23และใครเอ่ยลงมาเสิร์ฟเป็นหมายเลข99แล้วลงไปเสิร์ฟครับน้องน้ำ มาดูลูกสำคัญ ยิงยาวเก็บบอลแรกดีตั้งให้ใครครับฟังอายอนอ้าวยังอยู่ ยังอยู่ครับทั้ง โอ้โหทั้งสนามและเชียร์กาฬสินธุ์หมดแล้วไม่มีค่ะแน่นอนเหลือเกินครับเสมอกันที่24-24น้องไอซ์เสิร์ฟ ณัฐวรรณผาไทยสงฆ์ ไล่ลอยเอายังไงเก็บได้ เอาตบตา และยังเป็นน้องฟ้าครับตบเมื่อสักครู่ครับ เป็น championship point ใหม่ครับ
นครราชสีมาขอเปลี่ยน
เอากีตาร์ลงมาหมายเลข2โอ้โหครับจะหมดลมอยู่แล้วนะครับตอนนี้ครับ และคนนี้ครับหมายเลข5ครับ พัทธสุดาอ่อนด้วงครับเข้าลอย สาวน้อยแห่งเมืองสองแควเมืองพิษณุโลกครับมาจะจบได้หรือเปล่า25-24เข้าลอยเสิร์ฟสวยเกี่ยวได้ ลอยไงลงไงตบอ้าวยังอยู่ครับ สมราคาครับสมราคา U19 และทีมชาติไทยนะครับสมราคาจริงๆครับสำหรับน้องข้าวฟ่างครับเล่นลูกกดดันได้ดีครับเสมอกันที่25-25มาดูครับอุ้มอิ๋มครับอ่อนปริยาภูศรีโสมครับลงไปเสิร์ฟ อ่อนปริยาเสิร์ฟสวยๆเก็บบอลแรกนี่ยังไงยกบอลมาไอ้ตบยาวๆอ้าวโอ้ย ยังได้อยู่ครับ ไม่ได้แล้วเล่นยากโอ้โหครับ และเป็นโคราชครับได้ championship point ในครั้งที่3 championship point ในครั้งที่3ครับและจะลงมาเสิร์ฟโดยน้องเมียวกัญจพัฒน์คุณมาศ
ทีมจังหวัดนครราชสี
เอาครับมีการเปลี่ยนตัวครับ
มาหมายเลข
เอาละครับซื้อตัวบล็อกแล้วซื้อตัวบล็อกมาแล้วครับ ซื้อบล็อกเกอร์แล้วครับเอามาชมกันต่อครับ championship point เมืองเลยเกม ลูกนี้เสิร์ฟสวยเก็บบอลแรกดีให้ไกลเข้าฟางกดเรียบร้อยเลยป่ะโอ้ยยังเหนียวอยู่ สามไม่เหลือกองยางไปก่อนเอาเก็บได้ให้ไกลเข้าฟางฝั่งเดียวยาวๆเกี่ยวได้ครับ โคราชยังเหนียวได้บุกด้วยตบเลยป่ะเรียบร้อย เป็นน้องไอครับขวัญนภัสนวลวันครับ ก็ต้องถือว่าหัวใจครับ แสดงความยินดีกับทางด้านโคราชแล้วก็ต้องยอมรับหัวใจครับของกาฬสินธุ์ครับถือว่าสู้กันได้สนุกนะครับตื่นเต้นเร้าใจ โอ้โหครับเสียงตบมือเกรียวกราว นะครับยอมรับจริงๆครับหัวใจทั้งคู่ครับและจบเลยน้องไอซ์ครับขวัญนภัสนวลวันครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับผู้ชนะและให้กำลังใจแก่ผู้แพ้นะครับทั้งสองทีมครับเข้าไปสู่รอบชิงประเทศที่จังหวัดกาญจนบุรีในรายการกีฬาแห่งชาติ